อันนี้เราจะมาขึ้น bus เราก็จะมากดแอป เราก็เลือกว่าเราจะไปไหน พอเลือกว่าเราจะไปไหน เราก็มาดูว่า bus แล้วก็ดู number ในแอปมันก็จะมีโชว์เลยว่ามันมี bus เบอร์ไหนบ้างที่จะไปในที่ที่เราจะไป แล้วเราก็มาดูตรงนี้ ว่าตัว bus stop อ่ะมันมีเลขอะไรบ้าง ที่มันจะผ่านตรงนี้ สะดวกสบายมากเลยที่สิงคโปร์ดูแอปแล้วก็ทุกอย่างเขาก็จะมีแจ้งไว้หมดเลย เดี๋ยวเราจะลองขึ้น bus กัน จะไปเบอร์111นะคะ เราก็มาดูในแอปพลิเคชันประกอบอ่ะ เขาก็จะบอกเลยว่ามันจะมาในอีก5 นาที แบบขนาดนี้เลยอ่ะ มันละเอียดได้ขนาดนี้เลย เราก็จะรอ111แล้วกันเนาะ ถ้าเรายังงงอีกนะ ที่ bus station นี่นะเขาก็จะมีบอกเลยว่า อ่ะ เช่น 106 111 175 123อะไรพวกเนี้ยเขาจะบอกด้วยว่าแต่ละอันเนี่ยไปที่ไหนบ้าง เราก็มาดูตรงนี้ด้วยก็ได้ เราก็จะรู้แล้วว่าเราจะต้องขึ้นหมายเลขอะไร อันนี้ดีดีมากนะคะ สะดวกสบายมากๆเลย บอกละเอียดยิบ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 เลยอะขึ้นตรงนี้แล้วก็มาแตะ แล้วเดี๋ยวขาลง เราก็มาแตะตรงนี้ โอเค
สามปลาเรามาลง
โอเค นี่เดี๋ยวพอขาลงเราก็มาแปะตรงนี้ ก็เป็นอันจบ อันนี้จะมีชั้นบนด้วย เห็นปะตรงเนี้ยเป็นชั้นที่สองขึ้นไป ถ้าเกิดใครอยู่ชั้นบนก็ลงมานะจ๊ะ กดออก แล้วก็มาแปะ มาแปะออก แต่ที่นี่ก็ไม่ต้องกลัวนะ เพราะว่าถึงป้ายเขาก็จอดสนิทเลยค่ะ ให้แปะลงแล้วเขาค่อยวิ่ง ก็จะไม่เหมือนบ้านเรานะจ๊ะ นี่เขาก็จะมาแปะเห็นไหมแปะแบบนี้ คนขึ้นก็ไปแปะข้างหน้า คนลงก็มาแปะตรงนี้ เรียบร้อยง่ายดายมาก
ฝากติดตามด้วยนะคะ